โอเคกับสวัสดีทุกคนแน่อยู่กับผม MoonLight อีกแล้ว วันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Evade ซึ่งเป็นเกมแนววิ่งหนีผี ผีที่เป็นรูปภาพเนาะโอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเราก็เริ่มเข้าเรื่องเข้าไปเล่นกันเลย หวัดดีทุกคน โอเค อ้าว ไม่มีผีแล้วเหรอ เงียบๆจังเลย ไม่น่าจะมีผี โอเค ขอลองพูด เว้ยน้องแมวน้องน่ารักมากเลย เฮ้ยดูนี่สิ ว้าน้อง น้องหน้าตาน่ารักมากเลย โอเค วิ่ง วิ่ง อู้ประตูของใครอ่ะ อู้ระเบิดด้วย ปึ๊บ ตึงตึง ไม่ตามมาใช่ไหมโอเค โอ้น้อง น้อง น้องน่ารักมากเลยอ่ะ น้อง <laughs> น้อง อันนี้ดูเหมือน เหมือน อาบัง อาบัง อาบังกำลังถืออะไรสักอย่าง อาบังกำลังเล่นบอลประมาณนี้ปะ โอ้จบรอบไปเหรอไวจัง โอเคมาดูรอบต่อไปกัน เรา beginning เดชน สไลด์ สไลด์อุ้ย นี่มันดาบไดมอนด์ของไมครับนี่ เอาพังประตูแล้วมีคนโวยวายพังประตูแล้ว อ๋อ อ้าว เปิดประตูปกติก็ได้นี่ ไม่เห็นจะต้องโวยวายพังประตู <laughs> เมื่อกี้น้องน้อง น่ารักมากเลย no spinning เอเอเอหวัดดีเอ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  หวัดดีอุ้ยน้องแมว น้อง <laughs> น่ากลัว น่ากลัว ไว้น้อง น้องน่ารักกันหมดเลยน้อง น้องแมวเฮ้ยน่ารัก น่ารักสุดๆเลยแต่อันนี้น่ากลัวไปนิดนึง น้องแมว น้องเมียว โอเคโอเคไปละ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 เอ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  มาแล้ว วิ่งหนี โอเคน่าจะชุบได้ ชุบตรงนี้แหละมุมดี ไม่ต้องห่วงฮีโร่มาช่วยแล้ว ฮีโร่ฮีโร่ หยิบใครมาได้ก็หยิบมา ระวังหนี โอเคเอ หวัดดีหวัดดี หวัดดีแซน แซนหวัดดีทราย วิ่ง วิ่ง ทำไมไฟมันกระพริบกระพริบ อุ้ยน้ำมันแซน นี่ โอเคไม่หนีละ โอ้ไม่ต้องมาเอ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  เดี๋ยว หัวมุม โอ้หวัดดีเอเอหวัดดี หวัดดีแซนยินดีที่รู้จัก โอ้ยแซนแซนจีนแซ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 นจีน แซนแซนแซนจีนจีน โอเคไหนอยู่ไหนอ๋อ อยู่ข้างหลังสุดเลยไหม ไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยทุกคนเองโอ้ยน้องแมว โอเคต้องวิ่งหนีก่อนมันไฟกระพริบอะ แซนมันอยู่แถวนี้ โอ้จบแล้ว ในสุดก็จบรอบสักทีอู้อะไรก็ไม่รู้ สดชื่นเหลือเกิน <coughs> สดชื่นซาบซ่าถึงใจใหม่โซดาสิงเขาไม่ได้จ่าย ให้นอนคว่ำหน้าคว่ำไปเนี่ย อ๋อ หอน ผียังไม่มา โอเค you too slow ไปแล้ว เรียบร้อยหนึ่ง ไปแล้ว ฮึบ โอเค you too slow ตามมาหลังเลย กระโดดต้องวิ่งโดด วิ่งโดดมันไวกว่านิดนึง นิดนึงจริงๆ นิดนึง วิ่งกระโดด วิ่งโดด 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 ชุบชีวิต เรียบร้อย มันเกิดอะไรขึ้นตรงแถวนั้นเหรอ หืม วิ่งต่อไปเรื่อยๆ โอเค you too slow มาไหม มาด้วย แล้วก็เลี้ยวเข้าไปปากซอยนั่น มันเหมือนมันจะตามฉัน จ้า ไปแล้ว เลี้ยว โดด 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 เลี้ยว อ้าว ไปแล้ว มีใครอยู่ตรงนู้นไหม สวัสดี ไม่ทราบว่ามีใครยังมีชีวิตอยู่ไหม ไม่มีแล้ว หลังไปดู ตึง โอ้เอามองอัด เฮ้อในที่สุด โอเค รอบใหม่ มา Among Us Among Us โอ้โอ โอ้โห triple kill quad kill เกินไปมุ้ยเก็บเรียบเลย เกิน <laughs> เรามีปาร์ตี้อะไรกัน special ลาว ล่องหน นั่นล่องหนเหรอ ลางมาเชียร์ เออ Five Nights at Freddy's ช่วยด้วย โอเค ขอบคุณมากๆกันนะนาย ขอบคุณ TQ Thank you very much ไปช่วยกลุ่มคนที่อยู่พวกนั้นตรงนั้นกัน ไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไร ลืมหยิบลืมหยิบมาด้วยลืมแบกขอโทษ หันหลังไปดูฟึบฟึบ ฟึบไหนไม่มี ไม่ตามมาแล้วแหละ โอเค จะเมื่อไหร่ ดึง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 นั่งนั่งนั่ง ไม่เราต้องไปรีบชุบเสื้อเหลือง เร็วเข้าเสื้อเหลืองต้องไม่เป็นไร หรือว่าเขาไปแล้ว เสื้อเหลือง เสื้อเหลืองหาย ไม่นะเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองอยู่ไหนโอ้โหเสื้อเหลืองอยู่นู่นเลย เสื้อเหลืองฉันมาช่วยแล้ว โอเค ไปเลยเด้อ เสื้อเหลืองเขาล้มอยู่นู่น วิ่งสวนทางได้ไหม โอเคไม่ต้องห่วงฉันจะชุบเธอเอง โอเคเติงงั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 ง ไม่ไม่ไม่เฟรดดี้ไปไกลไปไกลไปใครไม่อยากฟังเพลงไปไกลไกลเลย อ่า ใครได้ช่วยฉันทีช่วยด้วย อันหนึ่งต้อง first person first person แล้วก็หันไป โอเคตามอยู่ หัน ฟึบฟึบโอ้โหยังตามอยู่ ไปแล้วเดี๋ยวเข้ามุมกระโดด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  โดดไวกว่านิดนึงนิดนึง นิดนึงจริงๆนิดแบบนิดนิด โอเค ว้าวเมื่อกี้ตัวอะไรโอ้หวัดดี ดีแซด หวัดดีแล้วก็บายบาย ไปแล้วแซน จะตามฉันแบบนั้น โอเคไปละ สลัดให้หลุดสักที โดดไปเรื่อยๆโดด โอเคแซนก็ยังตามอยู่ โอเคทั้งหน้าทั้งหลัง เลี้ยว ไป แซนใจเย็นแซน ฉันว่าเราคุยกันได้ใช่ไหม ใช่แหละ โอเคไปก็ได้ โอ้โหล้อ ไปแล้ว มานี่ มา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  เอาทำไมมันไปอยู่ข้างหลังฮะ โอเคขอคนหนึ่งไปแล้วก็ไปแล้ว
I wonder if you know how they live in Tokyo.
ขอแค่คนเดียวไปนี่
If you see me, then you me.
มัน จำเป็นจริงๆอ่ะโอเคก็แต่มานี่
If they
ฉันมาช่วยแล้ว ไม่นะ มันสายเกินไปแล้วเนี่ย โอเค หันหลังไปดูโอเคยังตามอยู่ ไม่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  ไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆ ไปไกลๆแซน แซน ทรายเอ๋ยทรายจ๋า ออกไปไกลๆไป วิ่ง โอเค ว้า ไม่โดน เลี้ยว ดิฟมาแล้ว เออ ฟาเทนฟีเลีย ดิบ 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 ไม่มีใคร มีร่างผู้รอดชีวิตไหม มีแถวนู้นกันเหรอ โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว ฉันไม่อยู่แล้ว ในที่สุดก็จบรอบสักที ขอดื่มน้ำก่อน โอเคปะ ได้เวลาตึงเครียด โอ้หวัดดี โอ้หมากับคนนี่หว่า หวังว่ามันคงไม่ยากอะไร ปานนั้น น่าจะนะ ไม่ยากหรอก ฟืบ วิ่ง วิ่ง ไม่อยากเข้าเลย อันนี้ยาก มันหายาก หลงละ ไปเลย
Dog doing? What the dog doing? What the dog
โอเค
What the dog doing? What the dog
ทางออก
What the dog doing?
อ๋อ
What the dog doing?
เออ
What the dog doing? What the dog doing?
สไลด์ติดประตู
What the dog
โอ้ my god ฉันสไลด์ติดประตู เฮ้ย นี่นาย ช่วยฉันหน่อยได้ไหม โอ้ ขอบคุณมากเลย ปึ๊บ โอเค น่าจะหลุดแล้วล่ะ หลุดแล้ว หลุดแล้ว มีหมามาด้วย สวัสดี เออ เออ ติด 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 โอ้โห double kill triple kill quad kill mega kill โอเค เขาไม่ตามฉันใช่ไหม โอเคกระบาละ ไปแล้ว ไม่เป็นไรฉันจะกลับไปช่วยทุกคนเอง แข็งใจเอาไว้นะ แข็งใจไว้นะทุกคน เอาหายไปไหนกันหมดละ อ๋ออยู่นี่กันนี่เอง แข็งใจเอาไว้ หวัดดีเจ้าหมา โอเค โอเค โห โอเค รอบนี้จบแล้ว รอบหน้าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วคลิปแบบเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแค่20กว่านาทีเอง special round เงียบ มาเปิดประตูก็ได้นี่ เอ๊ะเหมือนโดนตัวไล่อยู่ ตัวไล่เด้อ เหมือนโดนตัวอะไรตัวไล่อยู่ ไม่น่า ฟึบฟึบวิ่งวนโดนเหล็ก เว้ยนั่นมันคนดุงใส่แว่น ค่อยๆ ฟืบไม่มี ฟืบฟืบ ต้องไปช่วยเพื่อ โอ้ my god ทุกคนเขาตายกันหมดเลย แข่งใจเอาไว้ ฉันจะไปช่วย โห ไม่ต้องห่วงมาช่วยแล้ว อ้าว โอเค เขาไปช่วยคนอื่นต่อ คนอื่นเขาอยู่ไหนกันหมดอ่ะ ฮัลโหลสวัสดี ไม่ต้องห่วงฉันมาช่วยแล้ว เข่งใจ ไว้นะ เข่งใจไว้นะเธอ เธอจะต้องไม่ตาย โอเค เบียคอน หรือใครบ้าง อย่าบอกนิวชั้นล่างกันหมดเลย โอเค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  อู้โยมามา so fair โอเค หาผู้รอดชีวิต หาผู้รอดชีวิตคนที่เหลือ เขาอยู่ไหนกัน แคทเขาน่าจะอยู่ข้างล่าง นะหาทางลงไม่เจอ สไลด์นึกว่าสไลด์หน้าต่างได้ ว้า โอ้โห โอ้โห สไลด์ประตูช้าไปหน่อย ใครก็ได้ช่วยหนูด้วย ตูดูดูดู ตูดูดูดู ช่วยด้วย โอเค สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฮะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกันด้วยฮะ สำหรับวันนี้ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับผม วู้เย่ บ๊ายบาย